นี่ก็เป็นแปลงสุดท้ายแล้วครับ เป็นแปลงดินถมครับเขาเรียกว่าดินคลุก ดินพุก พุกผุพุกผุหรือว่ามันเหมือนกันพุกผุผุพังแต่ว่ามันเหมือนเป็นหินแต่มันผุมันพัง ลงนิดหน่อย ตรงนี้ขูดไม่ค่อยลง เนี่ย รถเดินไปเดินมาเยอะ ด้านนี้ก็ลงอยู่นะครับใส่ได้ ดินด้านนี้มันมีความชื้นอยู่บ้างด้านโน้นไม่มีความชื้นก็มีความแห้ง ดีกว่าแปลงครูของครูนูนครับ โอ้นี้ก็ชุ่มชื้นนะครับดินตรงนี้ ใส่ขึ้นได้เยอะเลยครับ แต่ตรงนู้นไม่ขึ้นเลย สงสัยมันเป็นทางรถผ่านเข้าออก มันมีทางเข้าตรงนู้นแล้วก็เดินออกไปทางนู้นก็ส่วนมากจะเป็นที่หัดขับรถกันนะครับที่นี่ โอ้โห โอ้มันไม่ขึ้นเลยครับ แต่ก็พอไปได้อยู่ ตรงนี้มีความชื้นนะครับยังเปียกๆ มีความชื้นนะครับไม่เหมือนกับทางฝั่งโน้นทางโน้นแห้ง แต่ถ้าถอยไปแล้วน่าจะโอเคนะครับน่าจะไม่มีปัญหา ก็น่าจะผ่านนะครับมุมด้านนี้ แต่อีกหัวด้านโน้นก็พอดีนะครับเก็บไว้เป็นการทดลอง มันเป็นความหนาแน่นเยอะครับทางโน้น แต่ทางนี้ความหนาแน่นน้อยแต่ว่าสภาพดินสวยมากครับ เพราะว่ามันมีหญ้าทับอยู่เมื่อกี้ ครับผมดินพุกนะครับดินพุกดินพุก ผมมานานไม่เคยไถเลย ขอบคุณครับ